ความนุ่มของเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ นะคะ อืม อืม นุ่มอร่อยมาก ก่อนไปลงมือทำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะนำผงโกโก้มาละลายกับน้ำร้อนไว้นะคะ คนๆให้เขาเข้ากันดีค่ะ อัตราส่วนจะแจ้งที่หน้าจอเลย จากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมไข่ขาวกับไข่แดงแยกออกจากกันนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองอยู่ที่สี่ฟองค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการแยกไข่นะคะ โดยการใช้มือช้อนขึ้นมาแล้วก็สลับมือไปมาทำอย่างเบามือนะคะ ระวังอย่าให้ไข่แดงไหลลงมารวมกันกับไข่ขาวนะคะ พอเราได้ไข่ขาวกับไข่แดงแล้วนะคะ เราเราก็จะพักเขาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตุ๋นน้ำมันค่ะ ให้พออุ่นๆนะคะ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะขึ้นเป็นริ้วๆประมาณนี้นะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ เป็นอันได้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการร่อนแป้งลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยเกลือกับผงฟูค่ะ พอได้แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ตีให้แตกแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้กะทิแทนนมสดนะคะ พอเราได้ส่วนผสมที่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการตีไข่ขาวกันเลยค่ะ เราก็จะตีด้วยสปีดต่ำๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมครีมออฟทาท่าลงไปเลยค่ะ เราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งน้ำตาลลงไปในอ่างผสมของเราสามรอบนะคะ ในการตีไข่ขาวนะคะ เวลาที่เราใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีนะคะ จะสังเกตได้ว่าไข่ขาวของเราก็จะเริ่ม มีความเงาขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำไข่ขาวค่ะ ลงมาผสมกับส่วนที่หนึ่งโดยการคนสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราตีเสร็จใหม่ๆเนี่ย ไข่ขาวของเราก็จะมีความแข็งอยู่นิดนึง จากนั้นเราก็จะนำลงมาผสมในอ่างผสมสองรอบนะคะ เพื่อนๆจะผสมสามรอบก็ได้ค่ะ ค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือนะคะ นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้ว เราก็จะทำการแบ่งนะคะ เป็นสองส่วนค่ะ เราก็จะกะเอานะคะ แบ่งเท่าๆกัน จากนั้นเราก็จะตัก batter ขึ้นมาผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายน้ำร้อนไว้นะคะ นี่นะคะ ผสมผสมนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆเทลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมพิมพ์กันค่ะ โดยการใช้ batter ลงไปแตะที่พิมพ์ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระดาษไขลงไปติดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกเป็นเนยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่เห็นเป็นดำๆตรงตูดเขาก็จะไปเลอะกับผงโกโก้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อเค้กที่เป็นสีขาวลงไปก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเค้กที่เราผสมไว้เป็นสีน้ำตาลค่ะ เราก็จะทำการตักสลับกันไปแบบนี้นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมอบกันได้เลยค่ะ โดยการรองน้ำร้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าเตาอบกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะอบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ เราจะอบไม่รองน้ำค่ะ นี่นะคะ เค้กเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เค้กที่เราได้หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการตัดแบ่งดูเนื้อข้างในกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราตัดแบ่งนะคะ จะได้เค้กอยู่ที่ แปด ชิ้นค่ะ สองปอนด์ นี่นะคะ ลายเขาก็จะขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไว้ลองทำทานดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปทานเค้กก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนึ่งแซ่บทีวีด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ